ทุเรียนหยังมาแพงกะด้อกะเดี้ยเลย ทุเรียนใต้ครับ จากจังหวัดระนองครับ ส่งถึงที่แล้วครับ เปิดดูมันจะกินได้ไหม หกลูก 3,000 ครับ เฮ้ย หกลูกอะไรวะ ห้าลูกเองแหละ ห้าลูกเอง ห้าลูกครับ ห้าลูก 3,000 เรียบร้อยดี ห้าลูก 3,000 เก็บก่อน ทำไมมันต้องมีหนามวะ เออ ทำไมไม่ผลิตทุเรียนแบบมันผสมพันธุ์ทุเรียนไม่ให้มันไม่มีหนามเนาะ ให้มันปอกง่ายๆ นะเว้ย อู้ แต่ลูกใหญ่นะแม่ พูเบ้อเริ่มเลย อู้ มีห้าพูเลยอะ ลูกหนึ่งอะ อู้ ดูดิ เฮ้ย ลูกใหญ่อยู่ แต่ว่าห้าลูก 3,000 เนี่ย ถ้าเป็นผมสั่งผมไม่ได้กินหรอกครับ จะรออยู่นั่นแหละ เดี๋ยวจะมาเคาะดู ตัวไหนเสียงมันจะนุ่มกว่ากัน ฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ไปเลย เดี๋ยวค่อยปอกแล้วก็ล้างมัน ไว้ให้มันระเหยก่อนเนาะ แอลกอฮอล์แบบฉีดครับ ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อแล้ว รอดูให้มันแห้งก่อน เดี๋ยวจะมาผ่าให้ดูนะครับ ว่ามันจะกินได้ไหม ทุเรียนใต้ ทุเรียน ทุเรียน ทุเรียนใต้ โอเคครับ เดี๋ยวรอมาผ่าทุเรียนอีกรอบนะครับ
นี่
โอ้โห ตัดดูเลย
เป็นไงอะ
มันตัดหัวอย่างอร่อยเลย
ไหนวะ
หัวมันอย่างมันเลยอะ
โอ้ หัวมันมันอะ โคตรมันเลย
วิ่ง
มา กิน ขอกิน กิน
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว
มาให้
ก็กินดูให้แม่ชิม ยกให้แม่ทั้งหมด เออ
แม่ชิม
ชิมดิ
แม่
เชิญข้าง
อร่อย
เชิญข้างด้วย
เนี่ย
โอ้ย โดนเนื้อแล้ว
ยัง
อร่อย
เชิญข้าง เชิญข้าง พอแล้ว ข้างๆ มันนะ
ตอนนั้นแต่ไม่ได้เคยกินทุเรียนกี่วันไม่รู้ 100 วัน ได้กินเฉย
ได้กินเฉย
รสชาติมันเท่าเดิมเฉยอะ รสชาติเท่าเดิม
อะไรวะ รสชาติเท่าเดิม
ทุเรียน
บอกเพื่อนๆ กินทุเรียน บอกเพื่อนๆ กินทุเรียนหน่อย ดูครับ
ดู โอ้โห
โอ้ แม่ดู
ยักษ์เลย เฮ้ย
สุดยอดนะ
จาน เด้อ อย่าเห็นแม่ด้วย ใส่เข้าไป แวบ
โอ้โห
โอ้ ยักษ์เลย ยักษ์ ยักษ์
ยักษ์ ยักษ์
ไม่ใช่ยักษ์
ยักษ์มาลักตักตัก โอ้โหเสียดายปะ แพงก็แพงนะทุเรียนเนี่ย
ของ เฮ้ยทุเรียนมันแพงอ่ะ
แพงกี่บาท
ซื้อมาจากตลาด
ซื้อตลาดอะไรซื้อมาจากภาคใต้เลยนะ
พ่อมึงปอกให้เก่งๆนะจะรับมาขาย
เร็วๆรีบๆ โอ้โห
แค่ปอกทุเรียน
ทุเรียนก็อยู่ตรงใกล้ๆสระว่ายน้ำอ่ะ
แค่ปอกทุเรียน
ทุเรียนที่เหลือก็อยู่ในสระว่ายน้ำ เอ้ยไม่ใช่ในสระ
ไง ยากอะไรแม่
เอ้ยนี่ไง
อืม
ว้าว ไง
เฉือนเอานะเฉือนเอาแบบเฉือนข้างๆอย่าสับตรงอย่าสับให้มันตรงว้า
ทุเรียน เป็น อุ้ย
เฉือนข้าง
อ่ะเอาไป
อืม
โอ้โห
ตรงเนี้ยหัวมันเนี่ย หวาน อืม
อร่อยไหม
อร่อยสิ
โอ้ ทำไมทุเรียนมันใหญ่อะ
อ๋อ
มันไงนี่ไงนี่ไง
มันจะโดนมีดพ่อ
ๆอย่าไปใกล้ลูก
อืม โอ๊ย
เฮ้ย จะได้หรือไม่ได้
ได้แหละก็ได้แล้วเนี่ย
จะได้หรือไม่ได้
เอาใครมาปิดแก๊สแม่ ตามแล้ว เอา เฮ้ยคืองงมากเลยแก๊สอะอยู่ดีปิด มันต้องรั่วแน่เลยอ้วน
มันไม่รั่วหรอก
แล้วทำไมมันปิดเองล่ะ
น้ำมันฟูใส่หรือเปล่า
ใช่ปะ อย่าหาทำเด้อ
ใช่ อะไรแม่ อะไรแม่ มีอะไร
เอาอยู่ดีตัดเฉยวะ เอาแล้วถ้ามันรั่วมันจะตัดเอง
หิวมาก หิวมากๆเลย
กินไหม
พี่น้อง ชวน FC มากินด้วยนะครับ
แม่ดู เชิญ FC มากินด้วยนะครับ คุณพ่อปอกทุเรียนนะครับ บอกเลย
คุณพ่อปอกทุเรียนนะครับ
ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าครับ ต้องได้กินสิ
เออใช่
พ่อปอกมาชำนาญแล้ว
ใช่
เมื่อก่อนนี้ทำอะไรกินปอกทุเรียนจน นี
โอ้นี่ไง่ เฮ้ยเจอตั้งนาน เฮ้ย
นี
ฮะยุงกัด
มันเป็นสี
่
แล้ว
เหลืองๆนะ
แต่แป้นยุงกัดแล้วนะลูก
ไม่ใช่ โอ้
อื้อหือ
โห
ยังกรอบอยู่เลย
มันกรอบ
ก็เอาไว้อีก2 วันแล้วมั้ง
โอ้ย
อืม
มันยังมันๆอยู่อ่ะ
อืมมัน
สตังค์ไม่ชอบแบบนี้ชอบแบบ
เอ้ย อันนี้ไงสีเหลืองๆตรงเนี้ยตรงเนี้ย
สตังค์เนี่ยซื้อก็พม่า
มีมันอยู่อ่ะ
ชอบกินอะไรเละๆอ่ะ
ชอบแบบเละ
กิน
อืม
พอ
นี่
วิธีการปอกทุเรียน
ทุเรียน ดุเรียนดุเรียน
เออ
โอ้ย
ทุเรียนภาษาอังกฤษน่ะดูเรียน
เหรอ ใช่เหรอ
โอ้ยพูดไปก่อนนะ
ใช่ ว้าย
เออ
พ่อนี่ไงเจอมันอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ได้มีดลูก
เจอมันตั้งนานอ่ะ เออ
เรียน
สวัสดีครับ
เออ
ทุเรียน
ลมเปิดพัดลมแน่เลยว่ะ
ทุเรียนทุเรียนทุเรียน
เปิดพัดลมมาทางนี้เลยดับ เบีย
แม่
อืมเห็นไหมพ่อน่ะเก่ง
พ่อเก่งกว่าแม่อีก
อืม
เฮ้ยพ่อเนี่ยเจอมันอยู่นั่นน่ะ
นี่ไง
เห็นมันชัดๆเลย
พ่อปอกมีตะแกรงเหมือนบักนัดเลยอะ
เย้
สวยนะทุเรียนเขาอะ
เย้
ไม่ใช่หรอกอ้วน
โอ้ โห
ว่ามันแล้วแต่พันธุ์แน่เลยวะ
แกะง่ายเนาะ
อืม
โอ้โหเอ้ย เฮ้ย กินด้วย
อร่อย
อร่อย โอ้ พาพี่พิมมากินด้วยไหมเนี่ย
อืม
ฝากเหลือให้พี่พิมด้วย
เอา เนื้ออยู่ไหนวะ
เนื้อมันหายาก
อืม
อันมันเหรอ ไอซีมันเหลือไหนอ๋อนี่ไงเจอแล้วเริ่มเจอแล้วเห็นมันอยู่เห็นอะไรเนี่ยทุเรียนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย จะเห็นไหมนี่
สุดยอดไหม สุดยอดไหม
อีกนิดเดียวก็หลุดออก ยอดมากเลย
อืม
ปอกทุเรียนวิธีแบบง่ายง่ายแบบโคตรง่าย
ว้าว
โอ้นี่ไง
ว้าว
อ๋อนี่ไงเห็นชัดๆเลยเห็นชัดๆ
อ้าวเทตัสกีแต่นี้ เล็กๆอุ้ยทำไมพ่อฝีมืออย่างวะ
แบบ โอ้สีมือ
ทุเรียนอะไรวะ
อ่ะ
กินอร่อย
อร่อยเกิน
อร่อยไป
อื้อหือ
อร่อย
อร่อยเกิน
อร่อย รอระเบิด รอรถ รอเรือ ใช่ นี่ไม่ปอกเหรอ
อืม
นะ
นั้นยังไม่สุกเลย
มันสุก สุก เฮ้ย เรื่องกินมะม่วงสุกเหรอ
อืม
เรื่องสุกแต่ดาก็ นะ แต่ดาก็อยากกินอะ
อืม
เรื่องสุก
รู้เขาขายข้างทางเยอะแม่150 บาท ตรงเนี้ย
เนาะ
ขี่รถผ่านมาเมื่อกี้เอ้า เยอะจังวะ
ไอ้นั่นยัง 135 บาท
กินได้
อืม เขาก็เอามา135นั่นแหละ
มันเอามาจากระนองนั่นแหละว่าอ้วน
อืม
แต่มะเขือเป็นสวนมันเองนะวะ
ส่วนมันเองแหละเพราะว่าได้ยินว่าไปปลูกเอง
สวัสดีครับผมจะไปโคมันจะกระโดดอยากจะฟักแกง อยากดูใจว่าโผล่โรงพยาบาลได้ถ้าอยากเข้าไปงานนะ
อืม อื้อหือ เดี๋ยวตัดเอ๋ย
โอ้โห ทำไมเยอะจังเนี่ย
อันนี้ เอ้าภูนี้ทำไมมันสุกวะ
มีแต่ อันสุกๆอ่ะ
อืม อืม
อร่อยอร่อย
อาลุยอาลุย นี่
โอ้โห
ตัดทิ้งให้หมด
หั่นง่ายๆเลยเหรอเนี่ย
ใช่
เอานี่อันเล็กๆ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อือหือ เอออร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เอารับอีกแล้วอ้วนแก๊สแหมเป็นไรเอา ฮะอ๋อฉันปิดเนาะ
ทำแล้ว ทำแล้ว
แบตหมด
ไม่ไปแล้วตัด โควิดเล่นงานแล้ว
กินก็อร่อยอร่อย
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อยอร่อย ตอนนั้นตาไม่ได้เคยกินเลย
เรียกไปตังค์มาดิ
พฤศจิกาธันวา2020เลย
2020เลยอ่ะ
มกราก็2021ก็ยังไม่ได้กิน
มกรากุมภามีนา
มีนาเมษา
ดูภูสุดท้ายครับ
โอ้
ว้า
BIG
ว อะไรวะเบียร์กี
โอ้โหก้อนใหญ่
บิ๊กไงอ๋อ <laughs> very big very big โอ้โหสวยงามครับ
ทำไมไม่บอกว่าบิ๊กดีๆล่ะ
big big big
อร่อย โคตรตึง
ครับ แซ่บพี่น้อง
อร่อย
แซ่บไปเลย โคตรมันเลย
มันเกิดตัด
มันเกิดเตตัสวันไหน
พฤศจิกายน
เหรอ
2000เอ้ยใช่
อยากได้อะไรมันเกิดเตตัส
วันที่27 iPhone 12 Pro Max
โอ้โห Pro Max อีกอะ
โอ้ก็อยากได้
12 Pro Max เลยอะ
เอ
ทำไงก่อน
เนี่ยวันเกิดน่ะพ่อซื้อของขวัญอะไร อ่ะคืออะไรนะ คืออะไรวะ iPhone 12นั่นแหละ Pro Max น่ะ
เรียบร้อย
13 Pro Max ไม่มีเหรอ
ปอกทุเรียนเด็ดๆครับ
โอ้โห
ถ้ามันสุกมันคงจะเหลืองอลามฉ่ำสวยเนาะ
เรียบร้อยแล้วเนี่ย ใช่
ยังไม่สุก
ยังไม่สุกดีครับกำลังเหิม อันนี้ก็ปอกน้ำไว้แล้วครับ
บอกไม่ได้
ไว้ปอกกินเนื้อพรุ่งนี้นะครับ เด็ดๆครับกินทุเรียนวันนี้กับน้องสเตตัส
สวัสดีครับผมชื่อติตามไฟทอนนะครับ
แก้ว โอเคครับ
ช้าไปหน่อย